ราเบียรวัสินสิขอฝากศิลปินครับพ่อครับเป็นศิลปินป้อมป็นคนไทยแท้ด้ยครับไม่พี่น้องทางเล่าตยพี่น้องทางเล่ากับป้อมแมนครับเป็น<ไ>เป็นเป็นศิลปินสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันพ่อไทยเยอรมันเป็นมอลำมเป็นมอลำฝรั่งหน่อยครับอา้าเสมอลัมเ่ฝรั่งแมฝรังร่งกะลัเป็นครับเป็นเ่นเอาแมนครับเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปีจากจังหวัดยะโสธรลูกครึ่งไทยเยอรมันครับช่วงนี้ขอเสียงเพลงดังต้อนรับน้องลีน่าจิตดาภาหลมม่นคนสีซอ มาฟังมาลั่งมาลังผิดอหรอ 放松。 พวกกันเล่นกังเราเลบกันคือกันนอพีเสาในบ้านคือกันนอพีสมุนสมพิกันนอไอบอดังหรือหากตั้งจะเป็นมีนหัือากอยาเป็ี่ยนกัน เชรนะพี่น้องครับลูกสาวหลาคนไม่เอาบานระเบียบวัตถสินนะครับฝากไว้สู้อ้อมใจพี่น้องอา้าน้องลีนะ่าแนะนําตัวให้พี่เ้นองทางบ้านพรมเด็กพี่น้องเชาาอุดรนะครับได้รู้จักน้องลีน่าจาก้หนครับสวัสดีค่ะน้องลีน่าจิดาภาคา่ะมาจากจังหวัดยโสธรค่ะยโสธรเอาสวดสวดตอนรับอ่นอนแอพี่น้องครับท,ทางอุดอรกับลูกครึ่งหลายอยู่เด้ครับคร,บครบอคะอณิกา ชื่อว่ายังไม่ในวงการพี่น้องเพราะว่าเป็นลูกครึ่งแต่ว่ากลับมยาใญ่อยูไทยเวลาของก็จบม .6 นะครับ <c oughs> สิเลียนต่อกะทังอยากเลียนตอ่อทึงอยากมาสายทางการแสดงนักอรองหมอลำ่ <c oughs> ฉะนั้นเลยขอดอบทางคุณไว่ก้อนขอมาศึกษาทางมหาวิทยาลัยระเบียบวัตนศิลป์กรว่า การล่าเป็นยังไงการลองเป็นยังไงครับถากว่าขาดตกพงอะไรก็ต้องขอกราบประท่านอภัยนะครับชมงบินยังบ่หลายกาคิดว่าถากว่าพี่น้องยังเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้ดี่หน้าก็คิดว่าคงสีอ่าไปได้ไก่ก็นี่เพราะว่าอันนี้ถือว่า ก็ถือว่าได้ดีแล้วนะแม่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่พี่น้องนะครับได้เบิ้งได้ช่มนะครับสำเนียงลีลาของหมอลำฝลังนะครับพอขันยุโดนไปอีกนะครับกับิเดเลียนวิชาไปเก่งกว่านี่ยุ่ที่พี่น้องนั่นแหละครับศิลปินสิยืนยัดอยู่ไดกระยอนแห้งเจี๊ยแห้งใจแห้งสนับสนุนจากพี่จากน้องนั่นแหละครับครับขอยน้องนี่นาเดินตามห้อยรุ่นพีครับนะครับมาสายศิลปินสายหมอลำครับเทียพี่น้องบ่แน่เด้พี่น้อง ในอนาคตอายุยังหน่อยอายุประมาณสิบเจ็ดปีนะครับอายุยังหน่อยเพราะแน่ในอนาคตพี่น้องอาเสนองลีนาขึ้นยุ่งในจอแจวหรือจอเงินเป็นดาร์ดอละล่าไปคือรุ่นพีกับเป็นไปได้นะครับ,ค,รบคือตาน้องขึ้นทบนาก่อนนกสีนะครับสื่อฝรังอีเมลมาเนี่ยโอ้ขันเมียหาในเฟซบุ๊กก็สิหา,าพ่พ่อดอกเอิ้นยากให้เห็นข่างทังยันจำซื้อบ่ได้เอาซื้อไทยให้ได้พ่พ่อเอาซื้อไทยโอ้ถ้าเป็นศิลปินบนเวทีนักร้องเอาที่มีชื่อเสียงเนี่ย จะต้องมีฉายามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับพี่น้องนี่นาคกับมีฉายาใครตั้งซื้อไหมไทยจำไม่ง่ายพี่น้องครับเอาพอเปลี่ยนตั้งให้ว่าตั้งใดครับนักร้องสาวลูกครึ่งเสียงดีน้องบุญมีคำปุ่นคือวะไอ้ยี่จำง่ายคักแน่เนี่ยไม่เนาะเอาเพราะแน่เดี๋ยะซื้อเปลี่ย อาจารย์ได้ขอฝากไปเป็นลูกสาวพี่น้องชาวจังหวัดอุดรอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ขอฝากพลงานทังละครในทีพี่น้องเด้อน,นะครับขอฝากพลงานทางละครของพอเองกัาทางช่องวันย่ำจินเขาแรงคือเก่านะครับพี่น้องเคยติดตามมาแล้วบอดี้การ์ดมอลำนะครับปีบนี้ปีนี้มีเรื่องไม่ไม่พี่น้องในเบื้องนั้นคือมนตร์รักแม่กลองนะครับผมบฝากติดตามในทางช่องวันคำพูดในด้เบื้องเรื่องนี้แล้วพี่น้องที่สร้างหลายก็เบื้องหายง่ายล่นก็ อ่าสร้างก็ตินสร้างเหยียบปากนกอีกผมใช่นิรนาครับเรื่องนี้ขนาดเจ้าของพอเองเรีนเองกันยังสร้างเจ้าของอยู่ แต่สำหรับของเตาหยองเองทั้งช่องแปดด้วพี่น้องเด้อไอ้หนุ่มรถไถอันนี้เขาอีกว่าโดนโค้งซีอ่อนแอนะครับสำหรับของไปเอกทอปดังราก่อนทั้งช่อง3ครับมนรักลูกทุ่งอันนี้ก็อ่อนแอแล้วทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งครับแล้วก็ยังมีหนังใหญ่พี่น้องได้เบิ้งได้ชมอีกครับแต่ว่าฉายทางมือถือบพราะจะฉายในโลกญ่ครับเป็นเรื่องของอีสานตุสซี่พี่น้องครับทางโมโนแม็กนะครับตอนนี้ฉายพี่น้องได้เบิ้งโหลดแอปออกมาพี่น้องครับเป็นภาษาอังกฤษโมโนแม็กนะครับตามตามในจอกันเลยนะครับ M O N O M A X นะครััับแลลกางงจนนพี่้อ โหลดนะครับแล้วก็เข้าไปเบื้องภาพยนตร์เ,เรื่องนี้กันได้อีสานตุสซี่นะครับสำหรับอ,อาลูกค้า a อไเเดือนละห9บาทเครือข่ายทั่วไปเดือนละ89บาทดูได้ตลอดทั้งเดือนครับพ่อเบื้องด้เรื่องเดียวนี่ติเบื้องในอีกเป็นร้อยๆเรื่องเลยครับมีหนังหลายเนี่ยห้าสิบเก้าบาทเนี่ยเบื้องในหลายเรื่อง,อแ,องแมนแล้วครับผมพี่น้องฝากแนี้กันแล้วกันนะครับผมครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับว่าจะเป็นศิลปินะระเบียบวัฒนศิลป์หลายๆคนไปเอกนั่งเอก อานะเก้าหน้าไม้ฝากติดตามเพราะว่าจะเป็นทังเพจของระเบียบหรือเพจของลูกๆเองสำหรับของลีนากะยังไม่ได้เปิดเพจครับตอนนี้กะยังใส่เฟซเชืนตัวยุ่นกะคือลีนาระเบียบวาทศิลป์ค่ะเสิร์ชไปง่ายๆครับรอลิงสละอีนอหนูสละอาไมเอะละครับระเบียบวาทศิลป์ครับฝากไอพี่น้องกดติดตามกําลังใจกับลู่เื่อเสีมีกําลังใจในการที่ที่สืบสารประรรมหมอลํำเฮาเอาไว้นะครับสำหรับ่วงนี้ผมลีนา